ครับผมป ห้า ครับ สวัสดีครับ ครับ ตามกระดาษที่ครูได้แจกให้คนละหนึ่งใบ เดี๋ยวครูจะมีให้เขียนหนึ่งคำถามขึ้นมา โดยที่คำถามแรกที่จะให้ป ห้า เขียนลงไปนั่นก็คือ เขียนบอกกับตัวเองว่าวันนี้จะบอกอะไรกับตัวเองบ้าง บอกรักตัวเองก็ได้ หรือเราคิดอะไรอยู่ตอนนี้ เขียนลงไปกระดาษในกระดาษได้เลย
เขียนว่าหนูบ้าได้ไหม
ข้อที่หนึ่ง ฮะ
เขียนว่าหนูบ้าได้ไหม
แล้วแต่เราจะว่าตัวเองก็ได้ อะไรก็ได้ที่บอกกับตัวเอง นี่คือข้อที่หนึ่งเขียนลงไปในกระดาษได้เลย เริ่มเขียนเลย
เพื่อนกูจะฉี่
อ๋อกระดาษมีกระดาษมีมันไม่ได้ เขียนเลยข้อที่หนึ่งใส่เลขหนึ่งลงไปแล้วก็เขียนไปเลยบอกไปเลยว่า วันนี้เรารู้สึกยังไงอะไรไงบ้าง
มีปืนเหรอ
อย่างเช่นของครูว่า วันนี้ หล่อจังเลย
วันนี้เราหล่อจังเลย
ใช่ก็เขียนเลย เขียนเลยเขียนอะไรก็ได้ที่บอกตัวเอง การพูดโปการพูดชื่นชมตัวเองอ่ะ มันไม่เชิงเป็นเกี่ยวกับความการหลงตัวเองนะ เป็นการให้กำลังใจเอาเลย
คำว่าคุณเขียนยังไง
คุณ คุณเหรอแบบไปกับคุณเนี้ยเหรอนนท์เอาแยะ แต่ว่าแอบล้อแน่เลย
อย่าเอาให้เห็นกูนะ กูจะไปนั่งในคอมเสียงมาเข้ากล้องอย่า
ห้ามล้อชื่อพ่อชื่อแม่กัน
ถึงแมงกะพรุน
เขียนแต่จ้างการบอกรักตัวเองบอกอะไรก็ได้ที่กับตัวเอง
แมงกะพรุนคือใคร
อยากกินน้ำอ้อย
ก็อะไรก็รู้เลยเองอยู่เนาะใครบอกว่าล้อเก็บห้าบาทนะ
แม่ง
อ่ะ
อย่าอี
เป็นไงเขียนเสร็จยังพร้อมยัง
หา
เสร็จนะ
ก็เมื่อกี้กูเห็นแล้ว
โอเคแล้วอันไปต่อข้อที่สองสามสองหนึ่งตามเขียนหน่อยให้นักเรียนเขียนคำที่อยากบอกเพื่อนจะสามคำก็ได้ หรือจะชมเชยชมเชยเพื่อนในเรื่องอะไรก็ได้เช่นวันนี้เพื่อนข้างๆเรานี่น่ารักจังเลยขอสามคำอะไรต้องถามแรกนี้มีคำอะไรแปลกๆแน่เลยเขียนเลยใส่ข้อที่สองบอกเพื่อนเลย
เขาเขียนว่า
เขียนเขียนว่า
หนูเขียนว่าแมงกะพรุน
ฮะ
ถึงแมงกะพรุน
เอาเนี้ย
รถคอย
ครูเมย์แล้วอันนี้ครูเมย์จะไปอ่านปะ
ไม่ไม่อ่านจะให้พวกเราอ่านได้เปล่าหรือจะไม่อ่านจะไม่สำคัญ
ไม่อ่าน
จะอ่านไหมของเพื่อนไม่อ่านเพราะว่าในขั้นสุดท้ายอ่ะครูกะจะให้ใช้น้ำแฝงแอบไว้แต่
เธอบ้าจัง เธอชอบแอบตบ
โอเคต่อไปนี้
เอากูทำไมมัน
อะตอมชอบ
อ่ะ
วันนี้เพื่อนดูเป็นบ้า
สักพ่อมึงตาย
เออ
ฟุกนายจะนายจะโยนทำไมอ่ะ นายพูดไม่เพราะเลยนะฟุก
อ่ะเดี๋ยว อ่ะว่าไง เดี๋ยวเขียนใหม่ อ่ะเขียนบอกรักเพื่อนเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
โอเคหลังจากนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายของการเขียนจดหมายสามสองหนึ่งตัดเลื่อนหน่อย
เอาดิ
เลื่อนไปหน่อยเลื่อนไปหน่อย ลงท้ายให้เขียนว่าจากใครซึ่งให้ใช้นามแฝงจะดีกว่า
ลงท้าย
เพราะว่าครูกะจะให้เราอ่านแต่ห้ามเขียน
น้ำแข็งมันคืออะไร
อ่ะ นามแฝงก็คือชื่อแบบปลอมๆขึ้นมา อย่างของครูเนี่ยมะนาวต่างยุทธเนี่ยนามแฝง
มนุษย์ต่าง
อ่ะเมื่อเขียนครบเสร็จแล้วให้ม้วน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 เก็บมาใส่ซองบนไปรษณีย์ด้านหน้า คนที่มี คนที่มีซองจดหมายด้านหน้านี้ รวบรวม คำของเพื่อนที่อยู่ภายในแถวอะเอามาส่งนี้เลยจะได้ส่งฮะ เขียนชื่อได้ไหมชื่ออะไร ชื่ออะไรฮะ ชื่อตัวเอง เขียนก็ได้แต่เอาชื่อน้ำแฝงก่อนครูแค่แบบเขียนดาวปิดแล้วก็ให้เพื่อนลองอ่านดูว่าได้ของใครบ้าง น้ำแฝงของลีโอก็เป็นอะไรก็ได้แล้วแต่ ก็ชื่อแบบเหมือนตั้งชื่อตัวเองเลย
มันห้ามให้คนอื่นอ่าน
นามแฝงคือชื่อที่ตั้งขึ้นมาเองแม้แต่
เราจะมาดูความน่าสบาย
ใครเขียนเสร็จแล้วม้วนกระดาษเอามาส่งให้กับไปรษณีย์ด้านหน้าก็คือคนที่มีจดหมายซองจดหมาย
พูดเขียนว่า Mango เราไม่ต้อง อะไรอ่ะ
โดนที่สามครั้งแล้วนะ เดี๋ยว เออสามครั้งแล้วล้อไม่หยุดเลยกูขี้ล้อ
ดีม
อ่ะพอเขียนเสร็จแล้วม้วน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  ม้วนแล้วก็มาฝากให้กับไปรษณีย์ด้านหน้าเก็บใส่ซองมาเลยฮะ รวมกับของเพื่อนเลยรวมของเพื่อนเลย เมื่อกี้กูกูรู้ว่าแถวเราแค่หกแถวแต่มีถึงแปดเลย เขียนมาเลยม้วนเลยม้วนม้วน
มันเขียนอะไรวะเนี่ย จะหมายถึงว่าอะไร จะหมายถึงว่าอะไร เนเขียนชื่อตัวเองเสร็จยังเนเขียนชื่อตัวเองเสร็จยัง
ไอ้พรไม่มาเหรอ
ใครที่เสร็จแล้วมาส่งไปตรงกระดาษจะได้เดินไปด้วย เห็นไหม
จ๋า
บอยเขียนว่าอะไรอ่ะ
สมชายเก้าสิบหก ไม่ต้องไม่ต้อง
ว่าไง
เขียนก่อนไอ้ก้าไอ้ก้าสองร้อยเก้าหก
โยน
เอามา
ว่า
เฮ้ยมามามา
เขียนเยอะแยะ
เปลี่ยนเลยนะครู
ยังไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องไม่ต้อง
เอาไปใส่ซองยัง
โอเคใครเสร็จแล้วลงจดหมายมาให้ครูได้เลยเดี๋ยวจะเก็บไว้เป็นความลับไม่เอาไปอ่านไม่เอาไปเปิดเผย
เอามาดิใครที่เขียนเสร็จแล้วเอามาจะเก็บ
เฮ้ยเร็วๆจะเก็บเสร็จยังเสร็จยัง
ไปเอาน้ำแข็งมาทำไม
เอาไปนี่มันหยิบมาแล้ว
เอามาดิก้าจะเก็บ
หยิบมาแล้วอยู่นี่ เอาเปล่า
เลย
ใส่เลยใส่เลย
เร็วๆดิเหยิน
ไม่เป็นไรใส่เลย อ่าโอเคผมได้ซองจดหมายเกือบครบแล้ว
เราได้แค่ทำใจ
ซองจดหมายทั้งหมดนี้เราจะเก็บไว้ทั้งหมดเป็นความลับไม่มีใครรู้เด็ดขาด แล้วคิดว่าวันนี้คุณจะเรียนเรื่องอะไรจำได้เปล่า
เรียนเรื่องการเขียนจดหมาย
โอเค
อะไรไม่เกี่ยว
เก่งมาก
ของเขาแน่
เดี๋ยวครูจะให้แบบฝึกหัดอันนี้ไปด้วยเป็นพาไปทำควบคู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะได้ของแย่ได้เลยรู้จักภาพรอยยิ้มอย่างเงี้ย ไปไป ไปไป แต่จะให้แบบฝึกหัดแล้วก็ทำควบคู่ไปเลย เลยไม่ได้ แบบฝึกหัดแบบ
เขียนว่ารักเพื่อนมาก
แบบฝึกหัดแบบฝึกหัด แบบฝึกหัด
เขียนว่า
เดี๋ยวแป๊บนึงได้ได้เขียนเขียนเขียนได้เลย ไปไป
เร็วๆดิโอ้โห
ว่าไงเจอใช่ไหมอ่าลองว่า ใส่ไม่ได้ อ่ะปอห้าใจเย็นหน่อย มีคุยได้เปล่าส่งรูปไป
ไอ้เมิร์ด
มีเปล่าอ่ะ
น้ำเงิน
ได้
ก็ไอ้นายมันยังไม่ได้ส่งให้เลย ไอ้นายนายทำได้ไหม ไอ้มึงไม่ส่งให้พี่มึงไม่ ส่ง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แน่ ระวังนะจ๊ะ
อันนี้ใครโต๊ะใคร
ต้องทำตามของแล้วคุณ ของกูไง เอาบวกแล้วอะ
ว่า อาจจะกล้วยจะทำผิดกล้วยจะทำผิด
ไอ้นาย ใส่หมวกไหม
อะไรนะไม่รู้บอกไม่รู้บอกไม่รู้ อ่ะโอเค เดี๋ยวนี้เรามาเรียนเรื่องการเขียนจดหมายโดยที่ โดยที่การเขียนจดหมายก็คืออารมณ์เหมือนแบบเราเขียนเพื่อติดต่อสื่อสารกันนี่คือความหมายของจดหมายแค่นั้นเองสรุปง่ายๆแบบเร็วๆเลย โดยที่การเขียนจดหมายเป็นเขียนการเขียนตามรูปแบบเพื่อส่งสื่อสารบอกเล่าเรื่องราวแจ้งสิ่งที่เราต้องการให้ผู้อ่านรับทราบหรือปฏิบัติตามตามความต้องการของเราอย่างเช่นเราส่งเรื่องนึงเพื่อที่จะบอกว่าแบบ เออพี่พี่วันนี้เราไปเที่ยวกันดีกว่าครูเขียนจดหมายไปหาพีพีเลยว่าแบบเออพีพีเราไปเที่ยวกันบอกแจ้งให้ทราบว่า วันนี้ครูต้องการอะไรจากพีพี และประเภทของจดหมายซึ่งถามว่าทำไมครูอยากให้รู้ไว้เรื่องเกี่ยวกับการจดหมาย
เพื่อจะได้สื่อสารกันง่าย
ใช่ประมาณช่วงมัธยมอ่ะมัธยมมหนึ่งถึงมหกอ่ะเขาจะให้เขียนใบลาผ่านจดหมายนะไม่สามารถลาแจ้งเตือนกับอาจารย์ได้เพราะว่ามันจะเหมือนเป็นหลักฐานที่แบบไม่ผ่านไม่ยืนยัน เขาเลยให้เขียนตอนครูก็เขียนอยู่มหาลัยครูก็เขียน จดหมายลาอันนี้สำคัญที่สุดซึ่งมันคืออยู่ในหมวดหมู่ของจดหมายส่วนตัว อ่ะประเภทของจดหมายจดหมายราชการจดหมายธุรกิจจดหมายกิจธุระจดหมายส่วนตัว
เขียนจดหมายแล้ว
อันนี้ คือส่วนประกอบของจดหมายทั้งหมดมีที่อยู่ของผู้เขียนวันเดือนปีคำขึ้นต้นเนื้อความคำลงท้ายชื่อผู้เขียนซึ่งอยู่ตามในช่องสีเหลืองเลยเดี๋ยวครูจะพาไปทีละข้อ
กับน้ำเอาโค้กใส่ได้ปะ อันนี้น้ำเหรอ
กดเลยนะครู
อ่ะ กดเลยได้ ที่อ่ะไปดูไปดูขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยได้ขึ้นหน่อย
แง่จ้า
ขึ้นขึ้นขึ้น อ่าเนี่ยอันนี้ยังไม่ต้องจับเลย โอเค อันนี้คือที่อยู่ของผู้เขียนในตอนที่หนึ่งของตอนแรกให้เรา เอาปากกาเอาดินสอโยงเส้นจับคู่ให้ถูกต้อง โยงเลยอันนี้คือที่อยู่ของที่อยู่ของผู้เขียน ว่าเขาเขียนจากที่ไหนก็คือตำแหน่งบ้านของเรา
ไอ้คิวเก็บให้น้อง
เขียนเลยเอาปากกาเอาปากกาโยงเส้นเลยเส้นสีเหลือง จากสีชมพูเนี่ย จากเส้นสีชมพูไปเส้นสีเหลืองอันนี้คือที่อยู่ของผู้เขียน
เจไอสามอ่ะ
ไม่เป็นไรเขียนเขียนให้สัมผัสกันช่องหนึ่งมันมีซ้ำกัน
เจไอระวัง
เพราะว่าครูน่าจะเผลอทำผิดแหละไอ้นี่มันเหมือนแบบ คือที่อยู่ทั้งผู้ส่งกับผู้เขียนอะครูเผลอทำซ้ำเลย
เจไอสามห้า
แต่ก็โยงให้ได้ช่องหนึ่งเลยโยงช่องหนึ่งเลย
เจไอโคตร
อะไรนะคุณแม่
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องตกใจครูเผลอทำทำผิดไปนิดนึง
มันมีที่อยู่คนผู้เขียนเลย
มันมันที่เดียวกันครูเผลอใส่ชื่อที่เดียวกันหมด
ไม่มีใครเขียนอะไรเลย
แต่ไม่ต้องตกใจอะไร
โอ้ทาง
ทำเลยทำเลย อันนี้ที่อยู่ของผู้เขียนเราโยงไปได้เลย
ไอ้ตาล ตาลโยงแล้วมันเป็นผู้ดีอ่ะ
ชื่อต้นผัก ชาย
ใช่ไหม
โอเคหลังจากนี้เดี๋ยวครูพาทำพาช่วยจนจนจบเลยนะอ่ะอยู่ต่อไป